สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ปอมาทำอะไรคะพี่ปอ โอ้โห ดูเงินพี่ปอซะก่อน ดูเงินพี่ปอ ดูเงินพี่ปอนี่ มีอยู่ห้าแสนกว่าบาท เพราะฉะนั้นพี่ปอก็จะมาสอนเซฟเงินนะคะทุกคน ใช่แล้วฟังไม่ผิด พี่ปอจะมาสอนเซฟเงิน ให้มันอยู่อย่างนี้ตลอดไป โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะจ๊ะ กดคำว่าเซฟตรงนี้เลยจ้า พอกดไปแล้วใช่ไหมคะทุกคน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 อ่าเราก็จะมา มันจะมีให้เราสามเซฟนะคะ คือสล็อตศูนย์สล็อตหนึ่งสล็อตสองให้เราเลือกอันไหนก็ได้อ่า เราพี่ปอเลือกสองไปละกัน เพราะว่าหนึ่งกับสองอะ มีอันละหนึ่งอ่ะพี่ปอเลือกสองแล้วก็กดโอเคเข้าไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาลองออกจากเกมไปแล้วเราเข้ามาใหม่นะจ๊ะทุกคนดูซิว่าเงินจะมีหรือเปล่า อ่ะกดเข้าไปใหม่ ถ้าไกลถ้าไกลถ้าใครกดคำว่า new game ตรงนี้ เงินมันก็จะมีเท่าเดิมก็คือ ห้าพัน บาทนะจ๊ะอ่าลองพี่ปอลองกด new game อ่า กดไปแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่เงินพี่ปอก็จะมี ห้าพัน บาท น้อยเกินไปใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้กดคำว่าสล็อตที่เราเอ่อเซฟไว้ก็ได้เท่านี้นะจ๊ะทุกคนอ่า ใครอยากจะได้เพิ่ม ก็นู่นเลยไปหามาใหม่นะจ๊ะอืมถ้า new game เรื่อยๆก็จะได้แค่นี้แหละอ่าเดี๋ยวพี่ปอจะลองออกแล้วเข้าใหม่นะจ๊ะอ่า ทุกคนจะเห็นคำว่าสล็อตใช่ไหมนี่สล็อตเห็นไหมแล้วกดเข้าไปนี่ของพี่ปอก็จะมีหนึ่ง สองอ่าศูนย์ หนึ่ง สองก็ลองเลือกดูว่าจะเอาเงินตัวไหนมาเล่นพี่ปอเอาที่สองเพราะว่ามันเยอะสุดเสร็จแล้วเราก็จะกดคำว่าเอ่อโหลดเกมอ่าแป๊บหนึ่งนะจ๊ะนี่เงินของเราก็เยอะๆเราก็ไปหามาอีกเพราะฉะนั้นปีนี้เราได้แสนหนึ่งแน่นอน <laughs> ลองเล่นลองเล่นไม่ได้แสนสี่ล้านหนึ่งอ่ะกดตรงนี้เห็นไหมที่พี่ปอวงไว้ให้ กดไปเลยโหลดเกมเงินเราก็จะอยู่เท่าเดิมเท่าไหนเท่านั้นนอกจากเราไปหาเพิ่มมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนี่ห้าแสนเหมือนเดิมเพิ่มเติมยังไม่มีเพราะยังไม่ได้ไปหา โอเคค่ะคลิปนี้ก็มาสอนเซฟกันนะจ๊ะสำหรับใครที่แบบว่าหูยเงินหายเงินมีเท่าไหร่ได้น้อยจังเลยแต่จริงๆเกมเนี้ยมันน่าจะแบบว่าซื้อของได้เยอะกว่านี้เนาะใช่ไหมซื้อนู่นซื้อนี่อะไรแบบว่ามีห้างเราก็เอาตังค์ไปซื้อของในห้างแบบเยอะๆเลยอะนี่ของมันน้อยเรากินให้ท้องแตกก็ไม่หมดอ่ะห้าแสนอะ ใครใช้เงินวันเดียวห้าแสนมีไหมเอาไปซื้ออะไรบอกพี่ปอด้วยในเกมนะในเกมนะ <laughs> โอเคแล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายไปแล้วจ้า